17:44 นาทีเรื่องเด่นเย็นนี้เจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะคุยกันเรื่อง sinkhole หรือว่าหลุมยุบนะครับท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วก็ตกใจโดยเฉพาะที่กัวเตมาลา ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจะคุยกับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาวิศวกรรมปฐพีและฐานรากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สุทธิศักดิ์สรลำนะครับ
ครับ
ก็เห็นภาพ sinkhole หลุมยุบ
ครับ
ที่กัวเตมาลาลึกเนี่ยอย่างน้อย30 เมตร
ครับ
กว้างเนี่ยสี่แยกทั้งสี่แยกเลยนะฮะ
ครับ
แล้วมีตึก3ชั้นหัวมุมสี่แยก ยุบตามลงไปด้วย
อยู่ใกล้ๆครับ
อาจารย์เห็นแล้วประหลาดไหมฮะ
คือจริงๆถามว่าประหลาดไหมคือถ้าดูซีนนี้เมื่อไหร่ก็ประหลาดเมื่อนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีซีนนี้ซึ่งเคยเห็นในที่อื่นมาก่อนที่อเมริกาเองก็เคยเกิด
ครับ ครับ
นะครับหรือในประเทศอื่นซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่ในป่าในเขาก็เคยเกิด
ฮะ
นะครับ
ปริศนาอันแรกก่อนคือทำไมมันกลมขนาดนั้นน่ะ
มันกลมมันเหมือนกับเป็นลักษณะทางฟิสิกส์นะครับว่าถ้าเกิดเรามีแผ่นแข็งๆอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะแล้วอยู่ดีข้างล่างเนี่ยถูกสลายไปคือมีน้ำมากัดนะฮะด้านล่างนะฮะมันก็จะเสียสมดุลมันแต่นี้เวลาเสียสมดุลเนี่ยมันเสียสมดุลโดยรอบ
ฮะ ครับ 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 ฮะ
มันก็จะยุบลงไปพร้อมกันทุกทิศทุกทางปุ๊บลงไป
ฮะ
นะครับ
ซึ่งมันอาจจะกลมดิกอย่างนี้ได้เหรอฮะ
มันอาจจะกลมอย่าง
หรือโดยทั่วไปจะกลม
โดยทั่วไปจะกลม
เพราะว่าข้างล่างมันเหมือนกับว่ามันถูกกัดเซาะ
ใช่
หรือว่าถูกยะถูก
ถูกน้ำชะล้างใช่
ชะล้างจนเป็นโพรงเพราะฉะนั้นมันก็ดึงไอ้ผืนข้างบนเนี่ยบลบลงไปอย่างนั้น
ใช่ ใช่แล้วที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะยังยื่นออกมาคือหมายถึงว่าที่เราเห็นเป็นรูกลมๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีข้างล่างซึ่งมันถูกชะอยู่ข้างล่างอีกเพราะฉะนั้น
คือใต้มันยังเป็นโพรงอยู่
อาจจะยังเป็นโพรงอยู่ซึ่งอาจจะ collapse คือยุบลงไปอีกเพิ่มเติมก็ได้
ฮะ ก็แปลว่าภาพอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจารย์ฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นนะฮะ
นะครับ ครับ
ก็คือมันเหมือนกับเป็นชั้นด้านบน
ครับ
และด้านล่างเห็นเราก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะมันคืออะไรยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
แล้วข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นโพรงเมืองนี้บริเวณหนึ่งอาจจะอยู่ใต้อยู่บนโพรงแห่งนี้ก็ได้
ใช่
เท่าที่อาจารย์ดูภาพแล้ววิเคราะห์ว่ามันคืออะไร
คือจริงๆเนี่ยนะครับผมเป็นวิศวกรนะครับผู้ที่วิเคราะห์ได้ดีกว่าน่าจะเป็นนักธรณีแต่ว่าถ้ามองเป็นภาพรวมเนี่ยนะฮะพฤติกรรมนี้ก็คือว่าด้านล่างของชั้นหินหรือว่าชั้นดินที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับมันอาจจะถูกน้ำเนี่ยถูกกัด
ฮะ ครับ ครับ
ถูกเซาะไปเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะเวลานี้ใช้เวลานานนะครับนะแล้วก็อาจจะมีสัญญาณเช่นมีเสียงดังหรือว่ามีเสียงน้ำที่เราได้ยินหรือมีการสั่นสะเทือนนะฮะจนกระทั่งไอตัวที่รองรับ ตัวแผ่นด้านบนเนี่ย
ครับ
มันมีน้อยเกินไปแล้วมันขยายมาเรื่อยๆ
ฮะ
จนกระทั่งมันรับไม่ไหวมันก็ยุบปุ๊บลงมานะครับ
ครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ
มันเกี่ยวกับพายุไหมฮะมันมีพายุเข้าแล้วก็ทำให้ฝนตกหนักมากปกติ100มิลลิเมตรนี่กลายเป็นว่า300มิลลิเมตรคือปริมาณสูงมาก
เกี่ยวกับน้ำ
เกี่ยวกับน้ำ
ครับคือลักษณะพวกนี้เนี่ยจะต้องเป็นหินซึ่งถูกน้ำ กัดเซาะหรือชะได้ นะครับนะอาจจะเป็นหินประเภทที่เป็นหินภูเขาไฟ
ครับ
นะเป็นเถ้าภูเขาไฟหรืออาจจะเป็นหินปูน
ครับ
นะครับซึ่งมีน้ำใต้ดินไหลเนี่ยเขาจะชะไอ้พวกคาร์บอเนตหรือพวกตะกอนเนี่ยออกไปได้
ซึ่งมันน่าจะสะสม
มันน่าจะต้องใช้เวลาคือไม่ใช่หิน
ไม่ใช่ฝนตกพายุลูกคราวนี้โดนตุ้มแล้วก็ทำให้มันกัดเซาะไม่น่าจะใช่เท่าที่ดู
แต่เป็นตัวเร่ง อาจจะเป็น
ฟางเส้นสุดท้าย
ใช่ใช่
คือมันคงมีการกัดเซาะมาก่อนถ้าวิเคราะห์กัน
ใช่ครับใช่ครับ
สะสมมาเรื่อยๆแล้วพอเจอพายุเจอฝนเจอน้ำมากๆลงไปปุ๊บเนี่ยก็ทำให้
ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ มันหายคือหมายถึงว่ามันอาจจะขยายข้างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นโพรงอยู่แล้วแต่เรียกว่ามันยังมีขนาดใหญ่ไม่พอ
ครับ
นะเพราะว่านึกภาพนะครับเวลาถ้ามันมีโพรงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ
นะน้ำหนักมันจะลงไปที่ซ้ายขวา
ฮะ
มีโพรงอยู่เนี่ยฮะ
ฮะ
ถึงจุดหนึ่งโพรงมันใหญ่ไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวมันเองมันเริ่มจะ รับตัวเองไม่ได้แล้วมันก็คอลแลบปุ๊บลงไปเหมือนถนนพังอะครับคล้ายกันเวลาเราวิ่งรถไปใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีถนนคอนกรีตอยู่
ฮะ
แล้วข้างล่างมันเป็นโพรงมีน้ำชะ
ครับ
นะฮะสักพักหนึ่งรถวิ่งไปมันก็รับไม่ได้แล้วมันก็ยุบปุ๊บลงไปที่เราเห็น
พัทยา
พัทยานั่นเท่าที่ทราบนั่นคือเป็นคือมิติจะต่างกัน
คล้ายๆอย่างนั้นไหมฮะ
ของเราสเกลมันจะเป็นสเกลเรื่องของการก่อสร้างมากกว่า
ฮะ
นะก็คือ
อันนี้ก็คือเป็นหลุมเหมือนกันแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นทราย
ครับ
นะอาจารย์เนี่ยดูตามภาพเนี่ยนะฮะ
ฮะ
แล้วในเวลาต่อมาเขาบอกว่ามีการวางท่อประปาแล้วเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนสภาพใต้ถนน
ก็จริงๆแล้วอาจจะเป็นท่อน้ำแตกนะครับท่อประปาแตกแล้วเสร็จแล้วมันก็ทำค่อยๆกัดเซาะไปเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะจนกระทั่งมันก็สถานการณ์เดียวกันคือถ้าคิดตามหลักสเกลเล็กกับสเกลใหญ่ก็เหมือนกันอันนี้สเกลเล็กใช่ไหมฮะ
ฮะ
สักพักหนึ่งโพรงมากขึ้นก็ยุบปุ๊บลงไปแต่ว่าอันนี้มันจะมีตัวเร่งก็คือรถ มาเป็นตัวกระแทกกระแทก
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ก็อาจจะคล้ายกับที่กัวเตมาลากลางสี่แยกเลย
แต่มิติต่างกันนะคือ
มิติต่างกันคือ
มิติต่างกันคือไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของธรณีวิทยามันเป็นตามธรรมชาติมากกว่า ไอ้ตัว
โครงสร้างมันคนละอย่างกัน
ใช่ไอ้นี่มัน
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ไปตรวจสอบดูอย่างว่าโครงสร้าง คือมันเป็นพื้นแน่ๆแต่เราจะไปรู้ว่าด้านใต้ที่ลึกลงไปเนี่ยเรียกว่าชั้นใต้ผิวที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
อย่างกัวเตมาลาไปตรวจสอบแล้วเป็นอะไร
ผมตรวจสอบข้อมูลคร่าวๆแต่ว่ายังไม่ได้ดูละเอียดนะครับก็คือ
ครับ
น่าจะเป็นหินพวก volcanic tuff ก็คือเป็นพวกหินเถ้าภูเขาไฟ
หินเถ้าภูเขาไฟคือ
หินเถ้าภูเขาไฟก็เวลาภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็ลงมาก็มาปกคลุม
มันลงมาแล้วก็มาเกาะ
มาเป็นชั้นๆหนาๆแล้วเสร็จแล้วมันก็เกาะแล้วก็แข็งตัวกลายเป็นหินนะฮะซึ่งเวลามันผุพังมันหรือว่ามันโดนน้ำมันก็จะถูกกัดเซาะไปได้ง่าย
ฮะ ครับ ครับ
นะครับอันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเท่าที่เช็คข้อมูล
ฮะ
หรืออาจจะเป็นหินปูน
อืม
ก็ได้ซึ่งหินปูนเนี่ยมันเป็นหินซึ่งมาละลายน้ำได้อยู่แล้ว
ครับ
เขาเรียก soluble rock ก็คือมันจะถูกน้ำกัดเซาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ซึ่ง ฝนเนี่ยมันเป็นกรดหน่อยๆ
ครับ
เนี่ยพวกฝนกรดนิดๆมีคาร์บอนเข้าไปเจือเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็จะสลายไปได้ง่าย
ครับ
นะครับซึ่งเราพบไม่ใช่เราไม่พบกรมทรัพยากรธรณีสำรวจเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็เจอที่ภาคใต้
อืม ภาคใต้
ก็เยอะแยะ
ที่สตูลที่พัทลุงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
สตูลพัทลุงที่ผมเคยเจอมาเนี่ยคือเจอด้วยตาเลยเนี่ยก็คือที่พังงาไอ้โทษทีที่แม่ระมาด
ฮะ ครับ
ที่จังหวัดตาก
อืม
นะครับนะฮะอันนี้ก็ชัดเจน
อันนี้เป็นยังไงฮะชั้นหินปูน
เป็น น่าจะเป็นหินปูน
ครับ
น่าจะเป็นหินปูนคือภาคใต้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของหินปูนเพราะหินปูนเราเด่นอยู่แล้ว
ครับ
ภาคตะวันตกนะฮะภาคตะวันตกเสร็จแล้วก็ข้ามมาก็จะเป็นภาคใต้ในส่วนของสตูล
อืม อืม ครับ
กระบี่
ครับ
นะฮะพวกนี้เป็นหินปูน
อืม
นะครับ
อันนี้ก็โดยโครงสร้างก็คือว่าถูกกัดเซาะเป็นเวลานาน
ใช่
แล้วข้างล่างมันก็หายไป
ใช่ครับ
แล้ววันดีคืนดีสะสมมากเข้าข้างบนก็ยุบลงไป
ยุบตุ๊บลงไป
แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่ามันอยู่ในทุ่งนาบ้างอยู่นาอะไรบ้าง
หรือจริงๆเนี่ยมันมีผลกับการก่อสร้างเหมือนกันนะครับ
คือ
คือจริงๆมีเคสที่ทางผู้รับเหมาตอกเสาเข็มเนี่ยไปตอกเสาเข็มบริเวณนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่า อยู่ดีเข็มก็ลุกปุ๊บลงไปหายไปคือข้างล่างมันเป็นโพรง
แล้ว
นะฮะ
เป็นโพรงไปแล้ว
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตอกเสาเข็มปุ๊บถึงเวลาผ่านชั้นบนลงไปปุ๊บถึงเวลานั้นบรุบลงไปเลย
ใช่
ซึ่งก็เคยมี
เคยมีครับแต่ไม่เป็นข่าว หรือเป็นข่าวหรืออาจจะเป็นข้อมูลซึ่งกรมทรัพยากรธรณีเขาเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้
ครับ
นะครับหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราก่อสร้างอาคารตามปกติ
อืม
เราต้องมีการเจาะสำรวจ
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ก็มีเคสที่เจาะสำรวจแล้ว ก็หลุดเหมือนกัน
อืม